โอเค สวัสดีครับ ก็พี่ภูมินะฮะ จะมารับผิดชอบในส่วนของวิชาฟิสิกส์ตัวนี้ด้วยนะฮะก็วันนี้จะมาลองทำโจทย์นะฮะตัวอย่างโจทย์ A level 5 ข้อนะวันนี้คัดเลือกมานะให้ต่างกันนิดหนึ่ง เป็นกลศาสตร์นะฮะ ไฟฟ้าแม่เหล็ก มีเรื่องของแข็งของเหลวแก๊สนะฮะก็คือเรื่องสมบัติสารนะฮะ มีเรื่องของเรื่องกลุ่มเรื่องคลื่นนะฮะ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นเรื่องพิเศษนิดหนึ่งนะฮะก็คือเรื่องของอะตอมนิวเคลียร์นะนี่ถ้าพูดตรงๆจะบอกว่าฟิสิกส์ม.ปลายเนี่ยนะถ้าเกิดว่าพื้นฐานม.ต้นน้องดีอยู่แล้วนะฟิสิกส์ม.ปลายเนี่ยน้องเพิ่มความเข้าใจให้ลึกซึ้งอีกนิดเดียวนะแล้วมันจะได้เลยนะฮะ ความจำก็เพิ่มด้วยนะฮะส่วนหนึ่งนะฮะแต่ที่มันจะบทที่มันจะแปลกใหม่ที่อาจจะไม่เคยเรียนมานิดนึงก็คือเรื่องของอะตอมนิวเคลียร์นะซึ่งมันจะเป็นเรื่องที่ จะว่ายังไงดี ถ้ามันเป็นเรื่องที่ต้องใช้ฟิสิกส์กับเคมีรวมกันนะฮะแต่ว่าถ้าน้องแม่นเคมีนี่ก็ยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่นะฮะแต่ว่าถึงไม่เก่งเคมีมากก็พอเรียนได้นะฮะ ฟิสิกส์มันจะเน้นคำนวณซะมากกว่านะฮะ มาดูข้อแรกกันนะฮะทีนี้อันนี้เป็นคือเรื่องจากโจทย์มันยาวมากนะฮะโจทย์ยุคหลังๆเนี่ยนะพี่ไม่แน่ใจเหมือนได้ติดตามข่าวประมาณว่าเขาให้สสวทออกใช่ไหมนะ แต่ถือว่าดีที่รู้สึกว่าโจทย์แนวหลังๆเนี่ย เขาไม่เน้นคำนวณเลขมากเขาเน้นการวิเคราะห์นะฮะ เน้นโจทย์ไม่ยากมากนะเท่าที่ดูนะแต่พี่ชอบเพราะว่ามันหนึ่งมันติดตัวแปรแล้วก็ เขาเน้นการวิเคราะห์ดูด้วยว่าสิ่งนี้มันถูกต้องหรือมันผิดเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้อะไรพวกนี้มันออกแบบการทดลองวิทยาศาสตร์นะฮะ ที่บอกดันวัตถุที่บนพื้นลื่นอ๋อก็ให้ชิดปลายหนึ่งของสปริงก็คืออัดมันเข้ามานะฮะให้สปริงหดเป็นระยะ x จากตำแหน่งสมดุล ก็คือช่วงนี้เป็นพื้นลื่น แล้วก็ช่วงเลยจากตำแหน่งสมดุลมันจะเป็นพื้นฝืด เห็นว่าโจทย์สมัยใหม่เนี่ยเขาบอกชัดเจนดีนะว่าตรงไหนลื่นตรงไหนฝืดนะมันจะได้ไม่ต้องมีคนมันจะได้ไม่ต้องมีการถกเถียงกันว่าเฮ้ยแล้วถ้าสมมุติว่าดึงจากดันจากตรงนี้เนี่ยมันจะต้องเริ่มฝืดตั้งแต่ตรงนี้เลยหรือเปล่าอันนี้ไม่ต้องคิดนะฮะก็คือว่า ตั้งแต่สมดุลเข้ามาเนี่ยลื่นนะฮะแรงเสียดทานไม่มี แต่พอออกไปแล้วเนี่ยถึงค่อยคิดแรงเสียดทาน แล้วถ้าเมื่อวัตถุเคลื่อนที่ผ่านไปเนี่ยก็จะมีอัตราเร็วเป็น v แล้วก็เคลื่อนต่อไปบนพื้นฝืดถูกปะจนเคลื่อนที่ไประยะทาง s ก่อนจะหยุดนิ่ง แน่นอนว่าพอน้องดันออกจากสปริงแล้วมันเจอพื้นฝืดเนาะมันเจอพื้นที่มันมีแรงเสียดทานต้านมันก็ต้องทำไมฮะสูญเสียพลังงานถูกไหมตามกฎการอนุรักษ์พลังงาน นะฮะแล้วก็หยุดจริงๆโจทย์นี้เนี่ยนะพี่เคย ถ้าสมมติน้องๆคนไหนที่แบบว่าเรียนม.ต้นนะฮะ ไม่ว่าจะกับที่ไหนมาก็แล้วแต่นะฮะหรือที่โรงเรียนก็น่าจะมีสอนนะฮะโจทย์แนวประมาณนี้บ้าง นะฮะ ส่วนตัวพี่รู้สึกว่าข้อนี้เป็นข้อที่เฮ้ย มันง่ายกว่าปีก่อนมากเลยนะโจทย์แบบนี้แค่มันติดตัวแปรแต่คนก็จะกลัวเอ้ยมันติดตัวแปรแล้วไม่อยากทำอะไรเงี้ยนะแต่จริงๆพูดตรงๆนะพี่ชอบมากนะโจทย์ติดตัวแปรมันไม่ต้องคิดเลขแค่ตั้งสมการย้ายข้างจบนะฮะ เขาบอกว่าให้มิวเคเป็นสัมประสิทธิ์อธิบายซะยาวเลยไม่มีอะไรหรอกก็คือสัมประสิทธิ์เสียดทานจลน์ วัตถุมีขนาดเล็กมากไม่ต้องคิดอ่ะ ก็เลยถามว่าระยะที่มันเคลื่อนที่มากสุดน่ะเป็นเท่าไหร่ จริงๆโจทย์อย่างเงี้ยน้องไม่ต้องไปเสียเวลาดู choice ก็ได้นะ บางคนจะชอบบอกว่าพี่ผมอยากตัด choice ในการใช้วิธีการเช็คหน่วยครับพี่ พูดตรงๆไม่ค่อยได้ผลเพราะเท่าที่พี่สังเกตข้อสอบหลายที่มานะ การเช็คหน่วยไม่ได้ผลทุกข้อมันหน่วยถูกต้องหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องลุยทำไปเลยมันง่ายกว่านะ ด้วยหลักการอนุรักษ์พลังงานเวลาน้องก็ตั้งจุดเริ่มต้นกับจุดสิ้นสุดน้องก็ตั้งตั้งแต่จุดเริ่มต้นตอนแรกจนถึงจุดสิ้นสุดตอนท้ายทีเดียวไปเลยก็ได้ น้องไม่ต้องไปตั้งตรงกลางไม่ต้องไปตั้ง2 3ต่อให้เสียเวลานะฮะ ตั้งต้นกับท้ายสุดไปเลยมันจะประหยัดเวลากว่า นั่นก็คือหมายความว่าระยะ s ที่เขาว่าก็คือระยะนี้เนาะระยะที่มากสุดที่สามารถเคลื่อนที่ได้ คืออันนี้เขาพูดชัดเจนนะว่าเป็นระยะบนพื้นฝืดนะเดี๋ยวน้องจะมีคนงงว่าพี่แล้ว ค่าระยะที่หาตรงนี้ต้องเอามาบวกกับ x อีกหรือเปล่าไม่ต้อง อันนี้เขาพูดชัดเจนแล้วว่า และเคลื่อนที่ต่อไปบนพื้นฝืดจะเคลื่อนที่ได้ระยะทาง s ก็คือต่อตรงนี้ได้ระยะทาง s นะครับ เนื่องจากในโจทย์ข้อนี้เนาะเราพูดกันย้ำเยอะเหลือเกินว่ามันมีอะไรฮะแรงเสียดทาน แสดงว่างานของแรงนะครับอันนี้เดี๋ยวถ้าเรียนในม.ปลายเนี่ยนะเราต้องพูดชัดเจนแบบนี้ว่างานเนี่ยมันคืองานของแรงที่ไม่อนุรักษ์ non conservative นะฮะเดี๋ยวในตัวคอร์สเรียนพี่จะอธิบายให้ลึกซึ้งอีกทีหนึ่งว่าอะไรคือแรงอนุรักษ์แรงไม่อนุรักษ์มันเข้าใจยากนิดหนึ่ง มันต้องใช้แคลคูลัสด้วย แต่เอาเป็นว่าแรงเสียดทานก็เอาไปถ้าต้องคิดง่ายๆเหมือนมอต้นก็คือมันก็คือแรงเสียดทานพวกนี้แหละนะฮะ คือแรงไม่อนุรักษ์นะฮะแรงที่มันไม่สามารถหาสูตรพลังงานศักย์ได้นะฮะเรียกว่าแรงไม่อนุรักษ์ เท่ากับพลังงานตอนท้ายลบด้วยพลังงานตอนต้น เนาะ สูตรเหมือนมอต้นเป๊ะเลยแค่ มันก็แค่เรียนยากขึ้นมานะฮะ อย่างที่บอกว่าถ้าใครพื้นฐานมอต้นดีมอปลายสบายแน่นอน WNC ทีนี้ระวังแรงเสียดทานเคยย้ำตั้งแต่มอต้นแล้วว่าแรงเสียดทานเนี่ยงานต้องเป็นติดลบถูกไหมเพราะว่าแรงกับระยะมันตรงข้ามกัน ก็ต้องเป็นลบแรงเสียดทานซึ่งแรงเสียดทานเนี่ยต้องเป็นแรงเสียดทานจลน์นะเพราะว่าถูกกำลังเคลื่อนที่อยู่ แล้วคูณกับระยะ ตอนหลังวัตถุมันอยู่นิ่งแล้วก็มันไม่ได้มีการเปลี่ยนความสูงเนาะแล้วก็มันไม่ได้มีสปริงติดมาด้วยก็คือพลังงานเป็นศูนย์ ส่วนในตอนแรกพลังงานมีไหม มันก็เริ่มปล่อยเนาะจนก็ไม่มี ข้อนี้โจทย์บอกมาหลอกนะบอกความเร็วมาหลอกจริงๆไม่ต้องใช้ จริงๆไม่ต้องใช้เลย คือจะว่าไงดีล่ะ ตอนแรกเนี่ยมันตอนที่มันเริ่มปล่อยเลยมันยังไม่มีความเร็วนะไอ้ที่เขาบอกความเร็ว v มันคือความเร็ว v ตรงนี้ แต่อย่างที่พี่บอกไปว่าในการคิดไอ้อนุรักษ์พลังงานเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องไปคิดตรงกลางให้เสียเวลาเนาะ คือเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงน้องไปทำตรงกลางน้องก็ต้องจับตรงกลางไปเท่ากับตรงท้ายอยู่ดีนะงั้นข้อนี้มันไม่ขึ้นกับ v นะ v ไม่มีผล นะ พลังงานที่มีตอนแรกก็จะมีแค่พลังงานจากสปริงนั่นแหละเพราะมันโดนอัดกับสปริงเอาไว้อยู่ ก็คือ1ส่วน2 kx กำลัง2นะ จะได้ออกมาเลยว่า s ก็คืออะไรฮะก็คือ kx กำลัง2ส่วนด้วย2เท่าของ แรงเสียดทานจลน์ ซึ่งแรงเสียดทานจลน์ในที่นี้มันคืออะไร มันคือมิว k คูณกับ ค่า n ซึ่งค่า n ย้ำนะครับว่า n กับ mg เนี่ยจริงๆถ้าน้องเรียนม.ต้นพี่จะบอกแล้วว่า n กับ mg มันไม่ใช่แรงที่ต้องเท่ากันและต้องไม่ต้องเป็น action reaction เนี่ยไม่ใช่เลยนะ ค่า n กับ mg เนี่ยมันจะเท่ากันในกรณีที่ทำไมฮะ ในกรณีที่บนพื้นราบเท่านั้นนะ ถ้าพื้นเอียงก็ mg cos ถูกไหม ก็เปลี่ยน n เป็น mg นะฮะ จะได้ kx กำลัง2ส่วนด้วย2 mu k mg นะ เอ๊ะ kx กำลัง2เอาพี่มันไม่มีคำตอบ ไม่มีคำตอบทำยังไงดีพี่ แสดงว่าข้อเนี้ย เขาต้องการให้ใช้อันนี้ เรียกตรงนี้ว่าจุดอะไรดีจุดพิเศษจุด A สักจุดหนึ่งแล้วกันนะเรียกจุด middle จุดใช้ M มันไม่เป็นไรใช้ตัว A ก็ได้ จริงๆอันนี้ถูกต้องหรอกเท่ากับ2 mu k mg อ่ะแต่ว่ามันไม่มีคำตอบไม่ใช่ว่าโจทย์ผิด เขาต้องการให้น้องจับตรงกลางมากกว่า ข้อนี้ก็จะว่าไงดี จะว่าร้ายก็ร้ายอยู่นะ ซึ่งมันจริงอะถามว่ามีผลไหมใช่ปะไม่มีผลจริงๆจะบอกเลยว่าไม่ต้องไปคิดใหม่มาก อันนี้ให้ดูแนวคิดหลายๆแนวนะ ข้อนี้มันถ้ามันไม่ทำมันจะไม่รู้อะ เฮ้ยพี่ก็ว่ามันง่ายผิดปกติหรือเปล่าวะเป็นข้อสอบป.ปลายอ๋อมิน่าเมื่อกี้ไม่ได้ทำผิดนะแค่ทำไม่ตรงกับที่คนเขาต้องการให้ทำ <laughs> ก็เป็นลบ fk คูณ s เท่ากับตอนท้ายเป็น0แต่ว่า EA ก็ไม่ได้ยากอะไรก็คือมันก็เป็น1ส่วน2ก็เปลี่ยนมาเป็น1ส่วน2 mv กำลัง2เพราะว่าจริงๆแล้วว่า EI กับ EA มันเท่ากันเนาะเพราะว่าตรงช่วงนี้มันไม่มีแรงเสียดทานถูกปะ1ส่วน2 kx กำลัง2กับ1ส่วน2 mv กำลัง2มันก็เท่ากัน s ก็เลยจะกลายเป็น mv กำลัง2ส่วนด้วย2 fs ไหม ก็คือ mv กำลัง2ส่วนด้วย2 mu k แล้วก็ทำไมฮะเราก็เปลี่ยน n ของเรา n เฉพาะในกรณีนะเป็น mg ซึ่ง m ตัดกันมันก็เลยจะมีคำตอบว่าเป็น v กำลัง2เนาะ ส่วนด้วย2 mu kg ตอบช้อยข้อ4ต่อมาเป็นเรื่องของแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ เขาบอกว่ายิงโปรตอนต้องรู้ว่าโปรตอนนี้ประจุบวกนะซึ่งโจทย์ก็บอกมาให้แล้ว มีความเร็วขนาด 2.5 คูณ 10 อันนี้ก็ว่าไปเข้าบริเวณที่มีสนามแม่เหล็ก อ่ะ นี่เขาพูดชัดเจนนะว่าความเร็วของโปรตอนตั้งฉากกับแม่เหล็ก นี่ต้องอ่านภาษาไทยดีนิดนึงนะ ข้อนี้คำศัพท์ภาษาไทยมันยากนิดนึง คำว่าซึ่งมีทิศทางพุ่งออกจากกระดาษอ่ะมันเป็นส่วนขยายนะขยายคำว่าสนามแม่เหล็กโอเคไหมดูจากรูปก็รู้ว่ามันเป็นจุดพุ่งออกนะครับเขาพูดชัดเจนเนี่ยขึ้นลงซ้ายขวาก็คือหน้ากระดาษหลังกระดาษ เขาถามว่าโปรตอนจะเคลื่อนที่อย่างไรก็คือถามว่าเคลื่อนที่ทิศไหนนั่นแหละ แล้วก็แรงแม่เหล็กที่กระทำต่อโปรตอนนั้น ให้หาขนาดด้วยเนาะโดยที่บอกค่าประจุมาให้ จริงๆเลขนี้จำไว้ก็ดีนะเพราะว่าบางที่ก็ไม่ค่อยบอกมาให้ 1.6 คูณ 10กำลังลบ19นะคุณหน่อยเป็นคูลอม ต้องรู้สูตรนิดหนึ่งอันนี้เป็นเนื้อหาใหม่ที่ม.ต้นยังไม่เคยเรียนนะฮะสูตรในการหาขนาดของแรงแม่เหล็กนะเดี๋ยวนี้บอกไปเลย ตัวแรงแม่เหล็กนะฮะ แรงจริงๆเขาเรียกว่าแรงลอเรนซ์นะเขามีชื่ออยู่ หาจาก ขนาดของประจุนะฮะคูณกับเวกเตอร์ความเร็วแล้วก็เอามา cross กับเวกเตอร์แม่เหล็ก มันเป็นการ cross ต้องเขียนเครื่องหมายคูณด้วยไม่เขียนไม่ได้ มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นการคูณเวกเตอร์แบบ cross product เวกเตอร์คูณเวกเตอร์ออกมาได้เวกเตอร์ นะฮะ ขนาดมันจะเป็นอันนี้จะเป็น QVB แล้วก็คูณกับไซน์ของมุมระหว่าง V กับ B ซึ่งในโจทย์ข้อนี้นะกรณีที่ ความเร็วกับสนามแม่เหล็กตั้งฉากกันนะฮะไซน์จะมีมันคือไซน์ของมุม90จะมีค่าเป็น1ก็เลยไม่ต้องคูณไซน์ก็ได้นะก็เป็น Q คูณ V คูณ B ได้เลยแค่ทดสอบว่าน้องรู้สูตรหรือเปล่าแค่นั้นแหละ นะฮะ ที่เดี๋ยวก็คำนวณเอาทุกอย่างมาคูณกัน ก็จะออกมาเป็น Q ก็คือประจุของโปรตอนเป็นบวกก็คือ 1.6 คูณ 10กำลังลบ19 V ก็คือ 2.5 คูณ 10กำลัง3แล้วก็ B ก็คือ 0.2 เทสลา เทสลาคือหน่วยอะไรพี่ มันเขียนเป็นหน่วย SI ยากกันหนึ่งแต่มันคือหน่วยมันคือเอามันคือหน่วย SI ของสนามแม่เหล็กก็คือเหมือนท่านอยู่ในสูตรน้องก็แทนให้เป็นหน่วยเทสลาก่อนจับไปแทนค่านั่นแหละ นะฮะ ทีนี้ ก็ที่เหลือก็คูณเลขนะฮะคูณยังไงดี 2.5 คูณเอา25คูณ2มันได้50คูณกับ16เป็น800 800ใส่จุด3ตัวก็เป็น 0.8 คูณ10กำลังลบ16ถ้าจะขอทดให้เลขมันมากขึ้นเลขสัญกรณ์ก็ต้องลดลงเนาะหน่วยเป็นนิวตัน นะ ทิศทางล่ะพี่อันนี้ทิศทางนี่ยากนิดหนึ่ง ตัว Q นะในกรณีที่เป็นประจุบวกมันจะไม่มีผลต่อการกำหนดทิศทาง ถ้าเป็นประจุลบต้องอย่าลืมกลับด้วย QV cross B อันนี้ต้องใช้มือขวามันอธิบายยากนิดหนึ่งใช้มือขวานะฮะเอา4นิ้วชี้ไปที่ V แล้วเอา4นิ้วกำเข้าหา B มันจะชี้ไปทางมือขวาน้องก็ชี้ไปทางขวาน้องก็จะหมุนขึ้น โดยที่ถ้าในเทียบกับภาพเนี้ยนิ้วโป้งมันจะชี้ลงนะฮะ มันจะเกิดทิศนี้ แรง FB ที่เกิดขึ้นมันจะเป็นแรงทิศลง ซึ่งพอมันมีแรงทิศลงแล้วมันมีความเร็วไปทางขวานะมันจะเกิดการเคลื่อนที่แบบวงกลมครับก็คือแนวโปรตอนเนี่ยมันจะเบนลงประมาณนี้ นะฮะ ก็คือตอบว่าเบนลงแล้วก็8คูณ10กำลังลบ17นะครับตอบช้อยข้อที่4ข้อที่3เป็นเรื่องของแก๊สในอุดมคตินะฮะซึ่งนอกจากแก๊สมันจะอุดมคติแล้วเนี่ยนะ ฮะ ข้อมูลที่โจทย์ให้มาเนี่ยก็อุดมคติเหลือเกินไม่ค่อยจะบอกอะไรมาให้ตัวเลขก็ไม่ค่อยจะบอกแต่ทำไมคำตอบมันมีสูตรอะไรเยอะแยะจังเลยพี่เอาละ ข้อนี้เนี่ย มันยากตรงที่ว่าฟิสิกส์ก็ต้องใช้เคมีก็ต้องเอาสูตรก็ต้องมานะฮะ แก๊สอุดมคติชนิดหนึ่งนะอยู่ในภาชนะปิดใบหนึ่งที่ปริมาตรคงตัว ที่พี่รู้สึกว่าโจทย์เขาเขียนว่า I น่าจะมาจากคำว่า initial ที่แปลว่าเริ่มต้น เพื่อทำให้อุณหภูมิของแก๊สเปลี่ยนไปจากเดิมพบว่าอัตราเร็ว RMS มันคืออย่างวะพี่อัตราเร็ว RMS เอาเป็นว่าอย่างนี้มันเป็นการเฉลี่ยกำลังสองของความเร็วนะอธิบายยากนิดหนึ่ง ซึ่งสูตรมันเนี่ยนะ ยากเหลือเกิน จริงๆต้องรู้ว่าอย่างนี้ครับในตัวโมเลกุลแก๊สที่มันอยู่ในภาชนะต่างๆเนี่ย นะ มันมีหลายโมเลกุลมากเนาะแก๊สเป็นของที่โมเลกุลก็มีเยอะแล้วมันก็วิ่งกันมั่วซั่วถูกไหมเราไม่สามารถว่าโมเลกุลทั้งหมดได้ มีมวลแล้วก็มีความเร็ว ซึ่งเราจะบอกความเร็วเฉลี่ยของโมเลกุลแก๊สเนี่ยด้วยความเร็วที่เรียกว่า RMS นะฮะ โดยที่มันจะมีสมการที่แสดงถึงเขาเรียกว่าอะไรอะ กฎพลังงานนะพลังงานของแก๊สนะฮะ พลังงานของแก๊สมันสามารถมองได้2แง่ก็คือน้องสามารถมองมันเป็น ตัวโมเลกุลแต่ละตัวเนี่ยมันก็จะมีพลังงานจลน์ถูกไหม เราสมมุติว่าทั้งหมดนะฮะมีทั้งหมด n โมเลกุลเขาใช้ n ใหญ่นะโดยมาตรฐาน แล้วคูณ n ใหญ่ ซึ่งพลังงานของแก๊สเนี่ยสมมติในกรณีง่ายสุดนะกรณีแก๊สอะตอมเดี่ยวนะ แต่จริงไม่ต้องหรอกไม่ใช่แก๊สอะตอมเดี่ยวเพราะว่าปกติพลังงานจลน์อะ สมมุติไม่มีปัจจัยเรื่องการสั่นการอะไรพวกนี้ไม่มีความร้อนไม่มีการอะไรพวกนี้ มันจะต้องรู้ว่า <laughs> อันนี้ยากนิดหนึ่งพิสูจน์ยากนิดหนึ่ง สูตรพลังงานของแก๊สจะสามารถหาได้จาก3ส่วน2คูณด้วย n คูณด้วย kb แล้วคูณกับ t อุณหภูมิตอนนั้น t นี่คือ nkb นี่คือค่าคงที่ของโบสมานคือตัวนี้แหละที่โจทย์ให้มา จริงๆแล้วตัว nkbt มาจากไหนใช่ปะถ้าน้องๆเคยเรียนเคมีมาบ้างแล้วมันจะมีสมการนี้อยู่ PV เท่ากับ nRT ความดันคูณปริมาตรเท่ากับโมลคูณค่า R คูณอุณหภูมิ ซึ่งไอ้ nRT มันจะเท่ากับ n คูณ kBT ตัวนี้แหละ ก็คือตัวนี้น้องสามารถเปลี่ยนเป็น PV หรือเป็น nRT ก็ได้เหมือนกันนะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดก็คือน้องจะได้ว่า ความเร็ว RMS เนี่ย ยกกำลังสองเนี่ยมันจะหาได้จาก 3NKBT แล้วก็ส่วนด้วย มวลนะฮะ หรือบางคนเขาก็ท่องว่าเป็นงี้เป็น3คูณ kBT แล้วก็ส่วนด้วย มวลต่อ1โมเลกุลก็ได้นะฮะ ก็คือจะได้สูตร VRMS เป็น รูทของ 3 kBT แล้วก็ส่วนด้วย มวลต่อโมเลกุลนะฮะ ซึ่งในโจทย์ข้อนี้เขากำลังวิเคราะห์ความสัมพันธ์ระหว่างความเร็วกับอะไรฮะ กับ อุณหภูมิถูกไหม เขาบอกว่าอุณหภูมิเป็น2เท่าของค่าเดิมก็คือร้อนขึ้นนั่นแหละถ้าพูดง่ายๆ คำว่าอุณหภูมิสัมบูรณ์คืออย่างว่าพี่อ่านโจทย์พี่ก็งงเหมือนกันนะเขาใช้เขาเรียกว่าอะไรอะศัพท์มันดูทางการมากมันก็คือหน่วยเคลวินนั่นแหละเขาแค่จะบอกว่าคืออุณหภูมิเนี่ยน้องเวลาน้องแทนค่าในฟิสิกส์ต้องใช้เคลวินเท่านั้นนะห้ามเอาเซลเซียสมาแทนเด็ดขาดนะเพราะว่าเซลเซียสมันเป็นเลขหลอกเลขจริงๆอ่ะคือเลขเคลวินนะเลขที่มาตรฐานจริงคือเลขเคลวิน นะครับ ทีนี้เนี่ยเราต้องการศึกษาแค่อุณหภูมิกับความเร็วโดยที่แน่นอนว่าค่าคงที่โบสมันมันก็เป็นค่าคงที่อะไรสักอย่างหนึ่งนะไม่รู้ค่าไม่เป็นไร แล้วก็มวล ปกติเนี่ยนะไอตัวมวลของโมเลกุลถ้าปริมาตรคงที่เนี่ย ตัวมวลแล้วก็ตัวเขาเรียกว่าอะไรมันไม่มีการถ่ายเทไม่มีแก๊สไม่ได้ไหลรั่วออกไปที่ไหนถูกปะพวกนี้ก็ต้องคงที่เช่นกันนะครับ ก็คือจะได้ว่า VRMS จะแปรผันตามรูทของอุณหภูมิ เพราะฉะนั้นความเร็วตอนหลังหารได้ความเร็วตอนแรก ก็สามารถหาได้จากอุณหภูมิตอนหลังหารอุณหภูมิตอนแรก นี่ดีกว่าก็คือเป็นรูทของ เท่าไหร่อุณหภูมิมันเป็น เขาบอกไม่ใช่อุณหภูมิ2เท่าโทษให้โจทย์อ่านผิดนิดนึงนะเขาบอกความอัตราเร็วเป็น2เท่าอัตราเร็วเป็น2เท่าของค่าเดิม ก็คือตัวเนี้ยมันมีค่าเป็น2แสดงว่าอุณหภูมิตอนหลังก็เป็น4เท่าของอุณหภูมิตอนแรก เขาเลยถามไงว่าแล้วพลังงานจลน์เฉลี่ยจะเป็นเท่าไหร่ฮะจะเป็นกี่เท่าของของเดิม นะฮะ ไม่ใช่กี่เท่าของของเดิมเขาคืออย่างนี้ถ้ามันไม่รู้พลังงานจลน์เฉลี่ยตอนแรกมันก็ไม่รู้พลังงานจลน์เฉลี่ยตอนหลัง อย่างนี้ครับพลังงานจลน์ ไอ้ที่เมื่อกี้เขียนว่า3/2 NKBT มันคือพลังงานจลน์แบบรวมนะทั้งหมด คำว่าเฉลี่ยแปลว่าอะไรไม่ใช่หาร2ถ้าใครไปเอาหาร2ก็ตอบ3/4นี่ผิดเลยนะ เฉลี่ยมันไม่ได้แปลว่าหาร2เนอะเฉลี่ยเขาหมายถึงว่า เขาหมายถึงการเฉลี่ยต่อ1โมเลกุล คำว่าเฉลี่ยในเรื่องแก๊สนะมันคือการเอา n ตัดทิ้งนั่นแหละ พลังงานจลน์เฉลี่ยของแก๊สทุกอันจะเท่ากันครับก็คือ kBT พลังงานจลน์เฉลี่ยของแก๊สไม่ว่าจะแก๊สชนิดไหนก็ตามมันจะมีสูตรเดียวเลยก็คือ3/2 kBT โดยที่มันขึ้นกับอุณหภูมิเท่านั้น ถ้าน้องๆเคยเรียนเคมีมาบ้างนะเขาครูก็จะท่องให้ท่องว่าเนี่ยพลังงานเฉลี่ยขึ้นกับอุณหภูมิเพียงปัจจัยเดียวปัจจัยอื่นไม่ขึ้นนะในกรณีแก๊สอุดมคติ ซึ่งอุณหภูมิเราต้องการใช้อุณหภูมิตอนหลังถูกปะ มันก็คือ3/2คูณ kB แล้วก็คูณ4เท่าอุณหภูมิตอนแรก ออกมาจะกลายเป็น6เท่าของ kB คูณอุณหภูมิตอนแรก นะก็คือจะตรงกับช้อยข้อที่4นั่นเอง โอเคนะฮะอันนี้มาถึงข้อสุดท้ายนะฮะกันแล้วนะฮะก็จะเป็นเรื่องในส่วนของฟิสิกส์อะตอมฟิสิกส์นิวเคลียร์เนาะ เอาจริงๆบทนี้เป็นบทที่ มันก็ค่อนข้างจะเป็นเรื่องใหม่แล้วก็ มันใช้ความจำเยอะต้องใช้เคมีด้วย แต่ว่าในส่วนของฟิสิกส์จะเน้นคำนวณซะมากกว่าแล้วก็ เนื้อหามันพอถูๆไถๆไปได้ มันจำมันต้องเข้าใจก็จริงแต่ว่ามันพอแบบว่า มันพอสังเคราะห์ความรู้พอ sense ได้อยู่นะฮะดังนั้นพี่ดีเขารู้สึกว่าถ้าสมมติอ่านหนังสือไม่ทันจริงๆนะบทนี้ก็พอเอาไว้ก่อนได้ นะฮะให้เน้นกลศาสตร์เป็นหลักก็ดีนะฮะมันเป็นพื้นฐานของทุกอย่าง นะฮะ นี้เรากำลังพูดถึงเรื่องธาตุกัมมันตรังสี ธาตุกัมมันตรังสีสมบัติมันคืออะไรฮะ มันอันตราย มันอันตรายก็จริง บอกว่า มันอันตรายเพราะอะไรฮะพอรู้อย่างนี้ ไม่กล้ามาเที่ยวฟุกุชิมะเลยถูกไหม อย่างพี่อยู่ญี่ปุ่นเนี่ยแต่พี่ไม่ได้อยู่ฟุกุชิมะอยู่ทางโตเกียวเนี่ยแหละ แต่ฟุกุชิมะปัจจุบันเนี่ยเหตุการณ์ผ่านมา13 ปีแล้วอะ กัมมันตรังสีที่ว่าอันตรายเนี่ย มันทำไมฮะ มันก็เหลือน้อยแล้วจนปัจจุบันเนี่ยปลอดภัยสามารถเที่ยวได้ปกติแล้ว เมื่อปีที่แล้วพี่ก็ไปเที่ยวมานะฮะก็ไม่ได้กลับมาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะฮะ คือกัมมันตรังสีมันมีสมบัติอยู่ว่าพอทิ้งไว้เนี่ย ปริมาณมันจะค่อยๆลดลง มันก็มี pattern ในการลดที่มันสวยงามอยู่นะว่า อย่างเช่นกัมมันตรังสี A เนี่ย คือจริงพี่ต้องทำสีขาวดำเพื่อให้มันเหมือนในห้องสอบนะฮะ สังเกตว่า พอผ่านไป3ชั่วโมงมันจะเหลือปริมาณครึ่งหนึ่ง แล้วพอผ่านไปอีก3ชั่วโมงก็คือมันจะเหลือปริมาณไปอีกครึ่งหนึ่งอีกนะ ฮะ อันนี้เราจะมีคำศัพท์เรียกนะฮะปริมาณเวลาที่ใช้ที่ทำให้ปริมาณกัมมันตรังสีลดลงเหลือครึ่งหนึ่งเนี่ยเขาจะเรียกมันว่าเวลาครึ่งชีวิตนะฮะ เราจะบอกว่าครึ่งชีวิตของ A เนี่ยคือ3ชั่วโมงนะฮะ นี่เขาเรียกว่าเวลา เขาเรียกว่าครึ่งชีวิตนะโดยทั่วไป เขาใช้คำนี้เลย หรือว่า half life นะครับ ครึ่งชีวิตนี่พอพูดแล้วพี่นึกถึงเพลงนี้เลยนะ ครึ่งหนึ่งของชีวิตที่เราทำหายไป ต่อให้นอนเสียดายไปจนตายมันก็เท่านั้น เหลืออีกครึ่งชีวิต ที่มันยังต้องการ เพลงเก่ามากนะ แต่ว่ามันคือความหมายมันก็ดีนะแล้วมันก็แบบว่า <laughs> เฮ้ยทำไมนะพอเวลาพูดถึงเรื่องครึ่งชีวิตเธอจะนึกถึงเพลงนี้ทุกทีนะฮะ ก็คือตอนจบเนี่ยเขาเลยถามไงว่า ตอนจบตอนเวลาผ่านไป6ชั่วโมงแล้วเนี่ยจำนวนนิวเคลียสของ A เหลือเป็นกี่เท่าของ B อันนี้แน่นอนเหลือ n 0ส่วน4ทำไมเขาไม่ถามตอน3ชั่วโมงล่ะพี่ กราฟมันชัดเจนเกินไปเขาอยากให้คิดวิเคราะห์นิดหนึ่งนะฮะ ทีนี้ของ B เนี่ยสังเกตว่ามันหารครึ่งทุกชั่วโมงเลยถูกปะ แสดงว่า B เนี่ยครึ่งชีวิตน้อยกว่านะ คำว่าครึ่งชีวิตน้อยกว่าก็หมายถึงว่า มันปริมาณมันลดเร็วกว่าครับ ครึ่งชีวิตของ B เป็นแค่1ชั่วโมงเองนะ ทีนี้จริงอ่ะไม่ต้องใช้สูตรเลยมากก็ได้น้องก็คิดอะไรเงี้ยว่ามันอันนี้มันหารครึ่งส่วน4ส่วน8ต่อไปก็ต้องทำไมส่วน16ส่วน32แล้วก็ ส่วน64ถูกไหม แบบนี้ นะฮะ เพราะฉะนั้นคำตอบตอบอะไร นะฮะจำนวนของ A ส่วนจำนวนของ B ว่าเป็นกี่เท่าก็เลยมันต้องเลขมากกว่า1แน่นอนน้องถ้าน้องทำไม่ผิดนะ ฮะ เพราะ A มันต้องมากกว่าอยู่แล้วถูกปะ ก็จะได้เป็น n 0ส่วนด้วย4 แล้วก็ส่วนกับ n 0ส่วนด้วย64นะฮะหรือก็คือ64ส่วนด้วย4นะก็คือ16เท่า นะฮะ เห็นไหมว่าถึงแม้ว่าครึ่งชีวิตจะเป็น3เท่าแต่ว่าปริมาณตอนจบมันต่างกันตั้ง16เท่านะเพราะฉะนั้น นะฮะครึ่งชีวิตต่างกันไม่กี่เท่าแต่ว่าปริมาณเนี่ยมันต่างกันเยอะอยู่ จริงๆครึ่งชีวิตมันก็มีสูตรนะก็คือ ปริมาณณเวลาใดๆเนี่ยมันคือปริมาณแรกแล้วก็หารทีละครึ่งหั่นทีละครึ่งถามว่าหั่นกี่ครั้งใช่ปะ มันจะหั่นเท่ากับเวลาที่ใช้ส่วนด้วยครึ่งชีวิตนะดูว่าเป็นกี่เท่าของครึ่งชีวิต เหมือนอย่างอันเนี้ยกรณีของ A เนี่ยเห็นไหมถ้าเกิดว่าผ่านมันก็คือหมายความว่าถ้าผ่านไป1ครึ่งชีวิตก็จะหาร2ผ่านไป2ครึ่งชีวิตก็จะหาร4อย่างอันนี้ผ่านมาเท่าไหร่ของ B ผ่านมา6ครึ่งชีวิตมันก็เลยเหลือเท่าไหร่ ส่วน64นะฮะ64ก็คือเป็น มันก็คือ2มันก็คือ6ส่วนก็คือ2กำลัง6เนาะก็6 64นะ ถ้าเกิดผ่านไป10ครึ่งชีวิตก็คือส่วนด้วย1024นะฮะอะไรประมาณนี้โอเคนะฮะอันนี้มาถึงข้อสุดท้ายนะฮะกันแล้วนะฮะก็จะเป็นเรื่องในส่วนของฟิสิกส์อะตอมฟิสิกส์นิวเคลียร์เนาะ เอาจริงๆบทนี้เป็นบทที่ มันก็ค่อนข้างจะเป็นเรื่องใหม่แล้วก็ มันใช้ความจำเยอะต้องใช้เคมีด้วย แต่ว่าในส่วนของฟิสิกส์จะเน้นคำนวณซะมากกว่าแล้วก็ เนื้อหามันพอถูๆไถๆไปได้ มันจำมันต้องเข้าใจก็จริงแต่ว่ามันพอแบบว่า มันพอสังเคราะห์ความรู้พอ sense ได้อยู่นะฮะดังนั้นพี่ดีเขารู้สึกว่าถ้าสมมติอ่านหนังสือไม่ทันจริงๆนะบทนี้ก็พอเอาไว้ก่อนได้ นะฮะให้เน้นกลศาสตร์เป็นหลักก็ดีนะฮะมันเป็นพื้นฐานของทุกอย่าง นะฮะ นี้เรากำลังพูดถึงเรื่องธาตุกัมมันตรังสี ธาตุกัมมันตรังสีสมบัติมันคืออะไรฮะ มันอันตราย มันอันตรายก็จริง บอกว่า มันอันตรายเพราะอะไรฮะพอรู้อย่างนี้ ไม่กล้ามาเที่ยวฟุกุชิมะเลยถูกไหม อย่างพี่อยู่ญี่ปุ่นเนี่ยแต่พี่ไม่ได้อยู่ฟุกุชิมะอยู่ทางโตเกียวเนี่ยแหละ แต่ฟุกุชิมะปัจจุบันเนี่ยเหตุการณ์ผ่านมา13ปีแล้วอะ กัมมันตรังสีที่ว่าอันตรายเนี่ย มันทำไมฮะ มันก็เหลือน้อยแล้วจนปัจจุบันเนี่ยปลอดภัยสามารถเที่ยวได้ปกติแล้ว เมื่อปีที่แล้วพี่ก็ไปเที่ยวมานะฮะก็ไม่ได้กลับมาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะฮะ คือกัมมันตรังสีมันมีสมบัติอยู่ว่าพอทิ้งไว้เนี่ย ปริมาณมันจะค่อยๆลดลง มันก็มี pattern ในการลดที่มันสวยงามอยู่นะว่า อย่างเช่นกัมมันตรังสี A เนี่ย คือจริงๆพี่ต้องทำสีขาวดำเพื่อให้มันเหมือนในห้องสอบนะฮะ สังเกตว่า พอผ่านไป3ชั่วโมงมันจะเหลือปริมาณครึ่งหนึ่ง แล้วพอผ่านไปอีก3ชั่วโมงก็คือมันจะเหลือปริมาณไปอีกครึ่งหนึ่งอีก นะฮะ อันนี้เราจะมีคำศัพท์เรียกนะฮะปริมาณเวลาที่ใช้ที่ทำให้ปริมาณกัมมันตรังสีลดลงเหลือครึ่งหนึ่งเนี่ยเขาจะเรียกมันว่าเวลาครึ่งชีวิตนะฮะ เราจะบอกว่าครึ่งชีวิตของ A เนี่ยคือ3ชั่วโมงนะฮะ นี่เขาเรียกว่าเวลา เขาเรียกว่าครึ่งชีวิตนะโดยทั่วไป เขาใช้คำนี้เลย หรือว่า half life นะครับ ครึ่งชีวิตนี่พอพูดแล้วพี่นึกถึงเพลงนี้เลยนะ ครึ่งหนึ่งของชีวิตที่เราทำหายไป ต่อให้นอนเสียดายไปจนตายมันก็เท่านั้น เหลืออีกครึ่งชีวิต ที่มันยังต้องการ เพลงเก่ามากนะ แต่ว่า มันคือความหมายมันก็ดีนะแล้วมันก็แบบว่า <laughs> เฮ้ยทำไมนะพอเวลาพูดถึงเรื่องครึ่งชีวิตเธอจะนึกถึงเพลงนี้ทุกทีนะฮะ ก็คือตอนจบเนี่ยเขาเลยถามไงว่า ตอนจบตอนเวลาผ่านไป6ชั่วโมงแล้วเนี่ยจำนวนนิวเคลียสของ A เหลือเป็นกี่เท่าของ B อันนี้แน่นอนเหลือ n 0ส่วน4ทำไมเขาไม่ถามตอน3ชั่วโมงล่ะพี่ กราฟมันชัดเจนเกินไปเขาอยากให้คิดวิเคราะห์นิดหนึ่งนะฮะ ทีนี้ของ B เนี่ยสังเกตว่ามันหารครึ่งทุกชั่วโมงเลยถูกปะ แสดงว่า B เนี่ยครึ่งชีวิตน้อยกว่านะ คำว่าครึ่งชีวิตน้อยกว่าก็หมายถึงว่า มันปริมาณมันลดเร็วกว่าครับ ครึ่งชีวิตของ B เป็นแค่1ชั่วโมงเองนะ ทีนี้จริงอ่ะไม่ต้องใช้สูตรเลยมากก็ได้น้องก็คิดอะไรเงี้ยว่ามันอันนี้มันหารครึ่งส่วน4ส่วน8ต่อไปก็ต้องทำไมส่วน16ส่วน32แล้วก็ ส่วน64ถูกไหม แบบนี้ นะฮะ เพราะฉะนั้นคำตอบตอบอะไร นะฮะจำนวนของ A ส่วนจำนวนของ B ว่าเป็นกี่เท่าก็เลยมันต้องเลขมากกว่า1แน่นอนน้องถ้าน้องทำไม่ผิดนะ ฮะ เพราะ A มันต้องมากกว่าอยู่แล้วถูกปะ ก็จะได้เป็น n 0ส่วนด้วย4แล้วก็ส่วนกับ n 0ส่วนด้วย64นะฮะหรือก็คือ64ส่วนด้วย4นะก็คือ16เท่า นะฮะ เห็นไหมว่าถึงแม้ว่าครึ่งชีวิตจะเป็น3เท่าแต่ว่าปริมาณตอนจบมันต่างกันตั้ง16เท่านะเพราะฉะนั้น นะฮะครึ่งชีวิตต่างกันไม่กี่เท่าแต่ว่าปริมาณเนี่ยมันต่างกันเยอะอยู่ จริงๆครึ่งชีวิตมันก็มีสูตรนะก็คือ ปริมาณณเวลาใดๆเนี่ยมันคือปริมาณแรกแล้วก็หารทีละครึ่งหารทีละครึ่งถามว่าหารกี่ครั้งใช่ปะ มันจะหั่นเท่ากับเวลาที่ใช้ส่วนด้วยครึ่งชีวิตนะฮะดูว่าเป็นกี่เท่าของครึ่งชีวิต เหมือนอย่างอันเนี้ยกรณีของ A เนี่ยเห็นไหมถ้าเกิดว่าผ่านมันก็คือหมายความว่าถ้าผ่านไป1ครึ่งชีวิตก็จะหาร2ผ่านไป2ครึ่งชีวิตก็จะหาร4อย่างอันนี้ผ่านมาเท่าไหร่ของ B ผ่านมา6ครึ่งชีวิตมันก็เลยเหลือเท่าไหร่ ส่วน64นะฮะ64ก็คือเป็น มันก็คือ2มันก็คือ6ส่วนก็คือ2กำลัง6เนาะก็6 64นะครับ ถ้าเกิดผ่านไป10ครึ่งชีวิตก็คือส่วนด้วย1024นะฮะอะไรประมาณนี้